Read Around อาจเป็นได้ที่ในยุคต่อไปจะไม่มีใครอยากเชื่อว่าบุคคลเช่นนี้ก็เคยมีชีวิตชีวาเดินเหินอยู่บนพื้นโลกนี้ จากช่วงที่แล้วนะคะคานธีได้มีแนวคิดที่จะไปศึกษาต่อยังประเทศอังกฤษค่ะแต่ติดตรงที่คำบอกเล่าที่แม่ได้ยินมานั้นล้วนมีแต่สิ่งไม่ดีทั้งสิ้นค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือประเทศที่มีทั้งคนดื่มเหล้าและก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งขัดต่อความเชื่อของชาวฮินดูเป็นอย่างมากค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะท่านจึงสัญญากับแม่ว่าจะไม่แตะต้องสุรานารีแล้วก็เนื้อสัตว์เป็นอันขาดค่ะท่านจึงได้เดินทางไปศึกษาต่อทางด้านกฎหมายณประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษคานธีได้หลงเข้าสู่กระแสแห่งความศิวิไลด้วยความที่อยากลบกลบเกลื่อนความแตกต่างภายนอกท่านจึงได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับการตัดเย็บชุดสูทราคาแพงเรียนเต้นรำและซื้อไวโอลินมาหัดเล่นตามแบบผู้ดีอังกฤษ จนท่านได้ตรึกตรองและยุติความหลงผิดทั้งปวงเพื่อมุ่งมั่นในการศึกษาวิชากฎหมายจนสำเร็จและเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดณประเทศอินเดียหลังสอบได้เนติบัณฑิตเพียงสองวัน
หลังจากที่ได้เดินทางกลับมาบ้าน คานธีก็ได้เปิดสำนักงานกฎหมายเล็กๆขึ้น แต่ด้วยชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้ท่านเนี่ยต้องเดินทางไกลนะคะ ไปต่างแดนอีกครั้งค่ะ
โดยหุ้นส่วนของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะได้เขียนจดหมายถึงพี่ชายของท่านเพื่อขอตัวคานธีไปช่วยจัดการเรื่องคดีความที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ
โดยไม่ลังเลค่ะ แล้วท่านก็ตอบตกลงแล้วก็รีบเดินทางนะคะ ไปยังประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ปลุกวิญญาณนักเรียกร้องสิทธิมนุษยชนในตัวท่านให้ตื่นขึ้นมาค่ะ เหตุการณ์แรกที่ทำให้คานธีได้สัมผัสถึงการแบ่งแยกสีผิวของคนขาว คือเมื่อครั้งที่ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปยังศาลแห่งหนึ่ง และทันทีที่ผู้พิพากษาซึ่งเป็นคนขาวเห็นท่านก็สั่งให้ท่านเอาผ้าโพกหัวออก แต่ท่านปฏิเสธแล้วลุกเดินออกจากห้องพิจารณาคดีทันที โดยท่านกล่าวทิ้งท้ายว่า ดวงของข้าพเจ้าได้ลิขิตให้ข้าพเจ้าต้องมาต่อสู้ในศาลนี้ด้วย
หลังเหตุการณ์ครั้งนั้นท่านได้เขียนเรื่องลงหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายทั้งจากกลุ่มที่สนับสนุนและกลุ่มที่ประณามในความถือดีของท่านจนทำให้ชื่อของท่านเป็นที่รู้จักทั่วแอฟริกาใต้ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับเหตุการณ์ในครั้งที่ท่านต้องโดยสารรถไฟไปยังต่างเมืองค่ะ
คานธีได้เดินทางไปทำงานยังต่างเมือง โดยตีตั๋วรถไฟชั้นหนึ่ง เมื่อผู้โดยสารผิวขาว ได้เห็นท่านเป็นชาวอินเดียจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ท่านลงไปนั่งในขบวนรถไฟชั้นที่สองค่ะ
แต่ท่านได้อธิบายว่าท่านมีตั๋วรถไฟชั้นที่หนึ่งและจะไม่ยอมย้ายที่นั่งเด็ดขาดค่ะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มาผลักท่านลงจากรถไฟแล้วก็โยนข้าวของของท่านทั้งหมดลงมาด้วยค่ะ
หลังจากที่ท่านได้ถูกไล่ลงจากรถไฟอย่างไร้เกียรติในครั้งนั้น ท่านก็ได้เริ่มครุ่นคิด แล้วก็เรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมของความเป็นมนุษย์ค่ะ
โดยท่านได้กล่าวไว้ว่าเหตุการณ์ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแก่ตัวเราครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ภายนอกของโรคร้ายแห่งการรังเกียจผิวหากตัวเรามีสมรรถภาพที่จะขจัดโรคร้ายนี้ได้เราก็น่าจะกระทำและในการนี้หากเกิดความลำบากทุกข์ยากขึ้นเราก็ต้องอดทนการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมเช่นนี้ควรจะดำเนินไปจนกว่าโรคร้ายแห่งการรังเกียจเดียดฉันเรื่องผิวจะสูญสลายไป
และการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของชาวอินเดียในประเทศแอฟริกาใต้ของท่าน ก็ได้ปรากฏครั้งแรกที่เมืองนาทัลค่ะ
และจากการที่ท่านได้ร่วมคัดค้านการยกเลิกลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้แทนของชาวอินเดียนะคะทำให้ชาวอินเดียในแอฟริกาใต้จำนวนมากได้รวมตัวกันคัดค้านเรื่องนี้เช่นกันค่ะ
ทำให้ท่านนะคะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เรียกร้องสิทธิของชาวอินเดียในประเทศแอฟริกาใต้อย่างกว้างขวางค่ะ
ค่ะแต่การเรียกร้องสิทธิของชาวอินเดียของท่านคานธียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะโดยท่านได้เดินทางกลับสู่มาตุภูมิค่ะเพื่อเรียกร้องเอกราชของอินเดียจากอังกฤษค่ะ โดยคานธีได้เริ่มปฏิวัติตัวเองจากการเลิกสวมใส่เสื้อผ้าตามแบบตะวันตกหันกลับมาสวมใส่เสื้อผ้าตามแบบชาวอินเดียและได้ริเริ่มการต่อสู้แบบสัตยเคราะห์คือการไม่ร่วมมือในกฎที่ไม่ยุติธรรมโดยไม่มีการใช้กำลังและการที่คานธีชักนำมวลชนให้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายที่ถูกกำหนดโดยรัฐบาลภายใต้การปกครองของอังกฤษทำให้ท่านถูกคุมขังหลายครั้งแต่นั่นก็ไม่ทำให้คานธีหยุดความคิดในการเรียกร้องอิสรภาพค่ะ
โดยกฎหมายที่สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ก็คือกฎหมายเลาแลต ซึ่งเป็นกฎหมายที่กดขี่ชาวอินเดียเป็นอย่างมาก คานธีจึงได้นำมวลชนปฏิบัติฝืนกฎของรัฐบาล ตามหลักการต่อสู้แบบสัตยเคราะห์หลายข้อ ทั้งการนัดหยุดงานประท้วง และการฝืนกฎข้อห้ามในการผลิตเกลือ เพื่อบริโภคเองของชาวอินเดีย โดยท่านแนะนำประชาชนให้เก็บน้ำทะเลมาทำเกลือรับประทานที่บ้าน และการจัดพิมพ์หนังสืออันมีเนื้อหาต้องห้าม เช่น เอกราชของอินเดียออกจำหน่าย ซึ่งได้รับการตอบรับจากชาวอินเดียเป็นอย่างมาก รวมทั้งสั่นคลอนอำนาจของผู้ปกครองประเทศอย่างอังกฤษเป็นอย่างยิ่ง และจากที่ท่านนะคะไม่เคยย่อท้อในการนำมวลชนเนี่ยทวงคืนเอกราชของอินเดียนะคะจากอังกฤษทำให้ท่านประสบความสำเร็จในเวลาต่อมาค่ะ
แต่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อตัวท่านค่ะแต่ยังเพื่อพี่น้องร่วมชาติของท่านทั้งประเทศด้วยนะคะและการต่อสู้ด้วยวิธีสัตยเคราะห์นี้ก็ถือเป็นต้นแบบของการต่อสู้ด้วยสันติวิธีในปัจจุบันนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวการต่อสู้ของมหาบุรุษของโลกนะคะในหน้าประวัติศาสตร์ที่ชื่อมหาตมะคานธีค่ะ
จากเรื่องราวของท่านนะคะทำให้เห็นถึงความยากลำบากในการกอบกู้เอกราชของชาวอินเดียค่ะ
เราในฐานะที่เป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นนะคะ ก็ควรที่จะตระหนักถึงคุณค่า และก็ภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติเราค่ะ
และวันนี้นะคะ Read Aloud ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การรักผู้อื่นเหมือนกับรักตนเองนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากจิตใจไม่บริสุทธิ์สะอาด และหากจิตใจไม่บริสุทธิ์สะอาดแล้ว การปฏิบัติตามหลักอหิงสาก็เป็นไปไม่ได้ มนุษย์จะเข้าถึงพระเป็นเจ้าได้ก็ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์สะอาดเท่านั้น และจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดนั้น ย่อมหมายถึงความบริสุทธิ์สะอาดในกิจการทุกประการที่มนุษย์กระทำ โดยเหตุที่มีเชื้อติดต่อกันได้อย่างง่ายดาย ความบริสุทธิ์สะอาดในบุคคลคนหนึ่ง จึงก่อให้เกิดความบริสุทธิ์สะอาดในบุคคลอื่นที่อยู่ใกล้เคียงด้วย